ทุกคนได้เวลาไปนอนแล้วทุกคน
โอ้ยออกดีกว่าหนูจะไปแต่งตัว
ไปนอนกันได้แล้วไปไปไปคินี่คินี่
เอ้ย เอ้ย
ยังไม่มี
หนูง่วงมาก
มานอนกันตรงนี้เร็ว มานอนกันที่สัตว์เลี้ยงเร็ว
หนูไปอาบน้ำแล้วค่ะพ่อ
ทุกคนมานอนกับสัตว์เลี้ยงเร็ว มานอนเร็ว
พ่อแป๊บนึงพ่อหนูก็แต่งตัวก่อนค่ะ สรุปหนูจะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่รู้ค่ะพ่อ
ฮะ เลิก มาเร็ว
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวพาสัตว์เลี้ยงไปนอนก่อนนะ
พ่อครับพ่อพ่อ
ตอนนี้ทำเงินอย่างเดียวเลย
พ่อครับ
อะไรเหรอ
พ่อเพิ่งเป็นผู้ชายแล้วก่อนนี่
โอเค
สัตว์เลี้ยงเธอปวดขี้
ผมมีกล้ามครับพ่อผมมีกล้าม
ไหนดูดิไอ้คินนี่กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
What?
ว้าวเป็นสควิดเกมดีกว่าตืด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 
นี่
ไปนอนกันได้แล้วเดี๋ยวก็
กลายเป็นอะไรเนี่ย
ไปนอนกันได้แล้ว เดี๋ยวก็เป็นคนแค้หรอก
นี่เป็นไร
เอาไปพิซซ่านี่ดูสัตว์เลี้ยงกินพิซซ่าดิ อร่อยแน่
กินแบบกินชักโครก
ไปแล้วทุกคน
อยากอาบน้ำหนูอยากอาบน้ำ
ดีมากกับน้ำเอง
โอ้ยดู น่ารัก
มันเธออยู่ที่สวรรค์เลย
แล้วโตแล้วครับพ่อ
เย้โตแล้วในที่สุดลูกๆ แล้วมินดี้โตได้แล้ว โตได้แล้วมินดี้ โอเค วันนี้แหละจะเป็นวันที่ลูกๆทำงานเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะให้ลูกๆเลือกนะว่าจะไปทำงานที่ไหนเข้าใจ
อ่าฮะ
พ่อครับ
อะไรเหรอ
พ่อกระเป๋านี้สวยจังเลยค่ะพ่อ
โอเค เป็น Squid Game แล้ว เดี๋ยวทุกคน
หนูจะทำงานเป็นที่เกมค่ะพ่อ
ตามเรามาแล้ว ตามเรามาเร็ว เดี๋ยวตื่นเพิ่งตื่นมา
พ่อคะกระเป๋าหนูดีไหมคะพ่อ
ทุกคนดีมาก
พ่อคะหนูไปดูบ้านหนูก่อนนะคะพ่อพ่อหนูออกไม่ได้พ่อพ่อ
ทุกคนขึ้นมาบนรถเร็วก่อนที่พ่อจะทิ้งทุกคน
พ่ออย่าเพิ่งเริ่มหนูขอไปดูบ้านหนูก่อน พ่อหนูดูบ้านหนูก่อนนะพ่อแป๊บนึง
อ่ะสัตว์เลี้ยงหนูปวดขี
หนูจะสร้างบ้านให้ม่แล้วพ่อ
เป็นน้ำดิสัตว์เลี้ยงเธอเหรอ
พ่อหนูว่าหนูใกล้สร้างบ้านใหม่แล้วล่ะ
โอเค แต่ว่าเดี๋ยวพ่อกับพี่มินดี้จะอยู่ที่บ้านเดิมเนาะใช่ป่ะมินดี้
ว้าวพ่อหนูมีบ้านใหม่
มั้ง เพราะว่าหนูก็อยากมีบ้านเองค่ะ
น้องมีบ้านแล้วพิซซ่าไง
แป๊บนึงนะพ่อ
บ้านพิซซ่าดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวหนูเข้าไปสำรวจก่อนว่าที่นี่คือที่ไหนโอ้บ้านเราเอง
เดี๋ยวหาคินนี่ก่อนนั่นไงดูดีเห็นปะ
ว้ายที่ไหนอ่ะ
ตรงนั้นอะละบ้านเธอเห็นปะ
ที่ไหนอ่ะ บ้านเราเหรอ
เร็วๆเอางั้นตอนคินนี่ดูบ้านของตัวเองเดี๋ยวไปที่ร้านกาแฟกันก่อนเพราะตอนนี้หิวน้ำมาก
ใช่
อะไรมันดีเลย
ว้าวสงสัยต้องจัดอะไรอีกเยอะเลยแหละ
โอเคจัดบ้านไปเลยแต่อย่าลืมนะถ้าเกิดอยากมีบ้านตัวเองต้องทำงานทุกวันเข้าใจหรือเปล่า
อืม
พ่อหนูมีบ้านแล้วนะ
ดีมาก
หนูมีบ้านใหม่แล้ว
ซื้อกาแฟเยอะๆก่อน
พ่อ
ดีมากดีมาก
พ่อหนูอยากแต่งบ้านอะพ่อมันแต่งยังไงอะพ่อ
ทำไมไม่เอาน้ำที่ ทำไมไม่เอาน้ำที่โรงเรียนน่ะประหยัดกว่านะไม่เสียเงินด้วยน้ำที่โรงเรียนตุนตุนไว้เป็นร้อยอันน่ะ
ไปเร็ว ไปเร็ว
พ่อ
อะไร
พ่อ
เดี๋ยวไปดูบ้านคินนี่กัน
ปกติจะจัดบ้านมันจัดยังไงอะพ่อ
รอเราด้วย
โอเคเดี๋ยวมาอยู่เดี๋ยวมาอยู่ เดี๋ยวมาดูบ้านใหม่คินนี่กันเถอะ
แต่ ไม่
เดี๋ยวลูกๆต้อง
พ่อจะจัดบ้านนะจัดยังไงอะ
เดี๋ยวนะ
กดข้างบนนะจ๊ะ อ๋ออันแรกสุดกดข้างบนแรกสุดแล้วก็พิมพ์ไป
อะไรมี
สีเขียวด้านบนเหรอสีเขียวด้านบน
เลยอยากได้ไหน แล้ว
อะไรมินดี้โตเท่าคินนี่ไม่ใช่
ที่มันเป็นวงกลมเหรอ
ใช่แล้วก็พิมพ์เลยอันไหน
เหรอ บ้านคินนี่คือไหนก่อนเถอะ
อันนี้ อันนี้
นี่เหรอ
ไม่ไปตรงนั้น
เขียนชื่อก่อนนะ
นี่คินนี่เหรอ
ไหนอะ
นั่นน่ะคินนี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใครไม่รู้โอเค
ไหนอะบ้านคินนี่
นั่นไงนั่นไงเจอ
มานี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่เห็นนะคินนี่อยู่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อคินนี่อยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นบ้านสีม่วงเนาะ
นี่ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าบ้านคินนี่คือบ้านไหนอ่ะ
โอ้ยน่ะ บ้านสีไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
สีชมพูเปล่างานก็ไม่รู้แล้วว่าคินนี่อยู่ไหน ต้องว่าไปหาคินนี่อ่ะไม่ได้ไปแล้วก็ไปที่ ครอบครัวก็ไปหาคินนี่
เดี๋ยวแป๊บนะฉันไม่รู้ว่าบ้านฉันอยู่ไหนแล้วฉันกลับมาพันไม่
อันนี้ไงเจอแล้วคินนี่คินนี่เจอแล้ว
เจออะไร
คินนี่แค่กด กด reset คินนี่กด reset ใน Roblox อ่ะกด reset กด reset โอเคมินดี้ว่าไปหาคินนี่เร็ว
โอเค
เดี๋ยวนะ
เอ้ยไม่ใช่บ้านใหม่สิเขาเรียกว่าฉันใกล้ได้บ้านใหม่แล้วพวก
อ้าเราหล่นลงมา
ไอ้
ไอ้รีบ teleport
มินนี่ฉัน
ว่าไ
ไม่เอา
มินนี่ฉันใกล้ได้บ้านใหม่แล้ว
ง ว่าไง บ้านเนี้ยเหรอ
ฉันใกล้ได้บ้านใหม่แล้ว
ทุกคนไปทำงานได้แล้วมา
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
รู้เปล่า
ฉันใกล้ได้บ้านใหม่แล้วจะจัดบ้านยังไงอ่ะ
ลูกๆต้องทำงานได้แล้วรู้เปล่าพ่อต้องทำงานทุกวันเพื่อหาบ้านให้ลูกนะไปเร็ว
เอาแป๊บนึง
หมาย
อันนี้บ้านของพ่ออันนี้บ้านหนู
ถึงแบบ เพื่ออยู่บ้านมินดี้กับพ่อมาเร็วเร็ว มาเร็วทุกคนมาคินนี่แบบ
อยากจัดบ้านอะจัดยังไงอ่ะจัดไม่เป็น
เดี๋ยวสอนให้ดูแต่ตอนนี้ต้องมาก่อน แล้วเราไปทำงานแล้ว
วันนี้ฉันใกล้มีบ้านใหม่แล้ว
มินดี้ต้องขนอันนี้ด้วยนะมานั่งเร็ว อ๋อใช่ต้องใช้รถแล้วเพราะว่า
เอามานึงเอามานึง
ลูกๆเด็กแล้วมาเร็วมาเร็ว
ลูกๆเด็กแล้ว
โตแล้วมาเร็วมาเร็ว เจ้านี้มาเร็ว
<laughs> นี่มันอะไรอ่ะ
ตาม
อันไหน
ตืดตืดตืด
โอเคมาเร็วมาเร็ว
ตืดตืดตืด
ทุกคนมาเร็ว
มามามา
เฮ้ยพ่อถอย อ้าว
ได้แค่เนี้ย
อ้าวไม่ได้แย่งที่ตั้งหนูค่ะพ่อ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลองนั่งสิลองนั่ง
เองก็ได้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ขับคนละอัน
โอเคโอเค
อันนี้ก็ได้
ลดความ โอเคเดิน
โอ้ยอะ
เดินกันไปที่ร้าน
ทับสัตว์เลี้ยง
พ่อพ่อ
มันทับสัตว์เลี้ยงโอเค
ไปกันไปเร็วทุกคน ไปเร็วคีนี้ตามเรามาเร็วไปกันเร็ว
มาทีนี้ขึ้นมา มา
อ้าว
เน่ขึ้นมาตามฉันมามานี้มานี้มานี้
อยู่นี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อยู่เย
มาเร็วมาเร็ว
อยู่เย
ขึ้นมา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 
มาเร็วมาเร็ว
มันเบรกไม่ได้
ทุกคนมาเร็ว อ๋อคินนี่ต้องหยุดคินนี่ต้องหยุดใช้รถก่อนคินนี่ต้องหยุดใช้รถที่คินนี่ใช้อยู่อะคินนี่ต้องหยุดใช้เนี้ยหยุดใช้รองเท้าอะ
นั่งยังไงอ่ะ
กดไปที่กระเป๋าแล้วกดไป มาเร็วมาเร็ว
รู้ฉันรู้ไม่ต้องบอก
อะไร
แล้วทำไมไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้ารู้ก็บอกมาเลย
ถ้ารู้ก็หยุดเลย
ไปไปไปอ่ะ
เฮ้ยฉันตกรถ
อ้าว
เร็วตามมาเร็ว
โอเค ไปไหนนะ
ก็ไปหางานให้พวกเธอไง
เรา
ฉันทำตังซื้อบ้านใหม่แล้ว
ก็ไม่ต้องมีงานไงอยู่บ้านพ่ออยู่แล้วนี่นะ
ถ้าเกิดทำงานเดี๋ยว
อุ้ย แมนดี้ แมนดี้ฉันใกล้ซื้อบ้านใหม่ได้แล้ว
โว้
ทุกคนมาแล้วจะเริ่ม
อีกนิดเดียว
เอาแล้วเลย
ทำ ตามมาตามมาไปทำงานที่ร้านพิซซ่าเถอะพวกเธอ อ่ะให้เลือกทำงานที่ไหน
อ้าวพ่อแต่มันเป็นสควิดเกมนะที่จะไปทำงานที่ร้านพิซซ่าได้ไหม
จะทำงานที่ไหน อ๋อมันไม่มีสควิดเกมเดี๋ยวนะลูกอยากทำงานที่ไหนก่อน
ร้านพิซซ่า
มินดี้ไปเลยไปเลย
ไอ้ก็
ทีนี้อยากทำงานที่ไหน
หนูก็อยากทำพิซซ่าเพราะพิซซ่ามันง่ายมากเลย
โอเคงั้นไปทำพิซซ่าเลย
เคมา
วิเพลงดี
ร้านพิซซ่ามีเพลงเยอะมากเลยอะ ว่าฉันต้องกลายเป็น
เดี๋ยวนะ copyright เปล่า
ว้าย มีเหมือนเราเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เหมือนเราเลยมินดี้
ไปทำงานเร็ว
นี่เราทำงานแล้ว
อย่าลืมนะมายืนตรงนี้
มาดูเซคนแรกอะไรบ้าง ดูก่อน
เออฉันไปเอาชุดก่อน
เดี๋ยวพ่อไปทำงานพิซซ่าด้วยนะ
อุ๊ยกระเป๋าก็เหมือนกัน
เดี๋ยวพ่อเป็นเชฟนะเดี๋ยวพ่อเป็นเชฟ
แต่ชุดจะไม่เหมือน
อ๋อร้านพิซซ่ายังปิดอยู่ตอนกลางคืนอยู่
อ้าว
ไม่ทุกคนต้องรอถึงเช้า รอถึงเช้าก่อน ตอนนี้ร้านปิดอยู่ต้องรอถึงเช้าก่อน
ง่วง
โอ้ไม่เป็นไรแต่ออกก็ตื่นมาตี 3ไงเพื่อรอสำหรับการทำงานไง
ให้น้องหมาฉัน
อันตราย
หลับ
อ๋อคินี่ มินเดีย เก็บ
Costume ฮะ costume
เก็บ
ไม่ก็
อันนี้แล้วก็เอาไปล้างจาน
คินี่ต้องรับงานอันเนี้ยคินี่ไม่ได้รับงานอ่ะ คินี่ต้องใส่ชุดทำงานคินี่ถึงจะรับงานได้อ่ะ
ใส่ยังไงอ่ะ
ก็แค่กดไปที่ชุด
มันมีอะไรขึ้นมาด้วย
คินี่แค่เดิน
มัน
อ๋อคินนี่เป็นเชฟไหมคินนี่เป็นเชฟป่ะคินนี่ต้องไปอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วก็ทำตามออเดอร์ที่อยู่บนกระดาน
มา คินี่แค่กดไปที่ชุดอะไม่คินี่ต้องใส่ชุดก่อนไม่งั้นคินี่ไม่ได้รับงาน
ใช่ นั่นน่ะ
แล้วกดไปที่ชุดอะ
กดไปที่ชุด
มันใส่ไม่ได้อ่ะ มันเขียนว่าผิดสต็อก
เขียนว่าอะไรนะคินี่ลองกดไปลองกดไป
10 พี กดไปข้างล่างกดไป
โอเคได้แล้ว
โอเค
กว่าจะได้ เฮ้ย แต่ฉันไม่อยากเป็นเชฟแล้วตั้งไหลเลย
ก็ไปทำงานตรงนั้นปะ
ได้ไหมโอเคได้แล้ว
ต้องสงสารสัตว์เลี้ยง
มาทุกคนเดี๋ยวล้างกันก่อนนะเดี๋ยวล้างกันก่อน
โอเค
ใช่ล้างจานกันก่อนฉันล้างจานแล้ว เอามา
ล้างเก็บจานก่อนเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะเก็บจานเช็ดโต๊ะ
เก็บจานเก็บจานเก็บจาน โอเค
ฉันดูเมนูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างโอเค
ตอนนี้ตอนกลางคืนอยู่เดี๋ยวรอนะทุกคนตอนเช้าเดี๋ยวเก็บ
เรื่องอะไร
นี่
อืม ลูกค้ามายัง
ยังตอนดึก
อ๋อยังร้านปิดอยู่ งานไหนๆก็แล้ว เดี๋ยวดูก่อน
อ้าว อ้าว อ้าวเธอเจ้าปูฉันก็เป็นเชฟเหมือนกัน
อะไรเหรอตอนเช้าแล้วทุกคนมาทำงานเร็ว
ก็เป็นเชฟ
เคมา
รับออเดอร์มินดี้รับออเดอร์เร็ว
เชฟเชฟ
เธอเป็นเชฟนะ
ทีนี้ไปรับออเดอร์
อันนี้หนึ่ง
เปปเปอโรนี
เริ่มต้นด้วยเหรอ
พิซซ่าเห็ด
อ๋อต้องมี
พิซซ่าเห็ด3 อันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ว่าพิซซ่าเห็ดอ่ะ ฉันกดพิซซ่าเห็ดละโอเคเอามา พิซซ่าเห็ด เข้ากล่อง
มะเขือ
box ให้เขา
เดี๋ยวนะอุ่น
เดี๋ยวฉันนำไปเสิร์ฟเอง
อันนี้เชฟทำคนเดียวไม่ได้
เนี่ยไม่ เธอเป็นคนต้อนรับลูกค้า ฉันเป็นคนเอาตรงนี้
นี่ตรงไหนอะตรงไหนอ๋อนี่ไงมะเขือเทศ
อะไรก็ตัวไม่มาเซเหรอฮะ
ทำยังไงอะ
ร้านพิซซ่า
อ๋อตรงนี้ไงต้องโรลก่อน
เขาเอาอะไรดูก่อน เค อันนี้หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเราขอวางไปที่ตรงนี้ก่อนวาง
นี่
เราใส่มะเขือเทศ ตัดมาอ๋อ
วิ่งน้องเหมียวมา
ใส่
น่ารัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มินดี้ช่วยเป็นเชฟด้วยได้ป่ะเราเชฟคนเดียวไม่ได้
อ๋อเออลืม
หรือว่าคินี้จะเป็นเชฟด้วย
เดี๋ยวเราช่วยก็ได้
อันนี้มะเขือเทศ ชีส
มา
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วคราวนี้ก็
ต่อไปคืออะไร
โอเคคินี่ตามเรามาคินี่ตามเรามา
ตอนนี้ได้เงินเยอะมาก
วิธีการ คินี่วิธีการก็คือมาหยิบแป้ง ตรงเนี้ยมาเร็วมาหยิบแป้ง
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็มาตรงเนี้ยมาตรงที่ตรงเนี้ยเห็นปะตรงที่เรายืนอยู่อะมาทำให้แป้งแบนไหมตรงเนี้ยอันนั้นตัด ทำตรงนั้นก็ได้ นี่ทำให้แป้งแบนแล้วทีนี้ก็วางแป้งแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งอะ
ท็อปปิ้งอะไรยังไม่รู้เลย
ตอนนี้ ได้ลูกค้ารัวๆเลย
อ๋อก็เห็นตรงป้ายไหมอะ
ท็อปปิ้งอะไร
คินี่วางแป้งไปตรงนี้คินี่วางแป้งไป
ท็อปปิ้งคือที่แบบตกแต่งอาหารอะตกแต่งอาหาร
คราวนี้คินี่ท็อปปิ้งก็คือแบบมะเขือเทศไส้กรอกอะไรแบบเนี้ยใส่ไปเลย คราวนี้คินี่
มะเขือเทศก่อนอ้าววางดิ
โอเคไหม
คราวนี้คินี่ก็ใส่ตามที่ป้ายบอกมะเขือเทศกับชีส
ไหนชีสอ่ะ
อ๋อก็กดไปที่ชีสแล้วก็เอาออกมาคินี่กด
เรียบร้อย
มาตรงนี้แล้วก็เอามาตรงนี้คินี่มาทำตรงนี้โอเค
ตอนนี้เรากำลังเงินรวย
เผา
โอเคเดี๋ยวนะ
เงินรัว
รออันนี้ เปปเปอโรนี ง่ายเริ่มง่ายนะเอาแป้งอีกอันหนึ่งมาเดี๋ยวเอาแป้งอีกอันหนึ่งมา โอเคเอาเลย
ฉันอยากรู้ถ้าเกิดว่า ฉันอยากรู้ว่ามันจะไหม้ไหม
เออไม่เออไม่รู้อะ
ไม่แหละ อยากทำเป็นเชฟบ้างอ่ะโคตร
ไม่ ไหม
โอเคเชฟเปปเปอโรนี
สนุกอะเชฟอะ
เอ๊ะ
อยากเป็นเชฟ
วางไว้ไหนอ๋ออยู่นี่
โอเควางไปเลยวางไปเลย มันดีใส่เลยนะ
หยิบแป้งก่อน
หยิบแป้งหยิบแป้งเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวตอนกลางคืนกลับบ้านกันนะทุกคน
โอเค ตอนนี้กำลัง making money
เอาอะไรดีอันนี้ดี
money talks ว้าย
แป้ง
นึกว่าไฟไหม้
โอเคมาอยู่มาอยู่เอามา
วางพิซซ่าลงไปแล้วก็
รถอีกอันหนึ่งมาแล้ว น้องหมามา
เอา
มะเขือเทศ ชีส เห็ดโอเค
นี่ไง
แป๊ก
มะเขือเทศ มา มะเขือเทศ ชีส แล้วอะไรอีก
แล้วก็เปปเปอโรนีอ่ะ เออ แล้วก็เอาไปย่างเลยเอาไปย่างเลย
เรียบร้อย
อยากเป็นเชฟ
อันนี้มาด้วยดิ
แล้วใครจะ ให้ออเดอร์อ่ะ
จริงจริงเดี๋ยวเราเป็น
งั้นเดี๋ยวฉันไปเป็นอันนั้นนะ
โอเคคินี่มาเอาอย่าเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคินี่เอาพิซซ่าใส่เข้าไปก่อนเอา
เดี๋ยวฉันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้
เอ่ม อย่านะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวทำไปเป็น
เอามานั่ง
โอเคฉันเรียบร้อยแล้วไปตรงนั้นแล้วนะ
มะเขือเทศกับชีส
โอเคค่ะนะคะ เอาใส่กล่อง
ใส่ไป
เอ้ยไม่ใช่
ชีส
เอาใส่กล่อง
ยีสเนื้อ
ไม่
มีแต่บล็อก
ฉันเอา
คราวนี้เอาไปวางไว้ตรงนี้
แอน
ไม่เป็นไรคินี้ทำพิซซ่ากับมินนี่ไปเดี๋ยวเราจะไปเป็น
ฉันทำผิด มันไม่มีอะไรเนี่ย
yes
เอาให้หน่อย มันไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรคินี้ไปทำงานเป็นเชฟเลย เดี๋ยวเราทำงานเป็นอันนี้เอง ไปเลยไปเลยเลย
ฉันไม่เก่งกับมันนั้นเลยฉันต้องเป็นเชฟเท่านั้น
โอเค
ฉันเป็นนี้แหละ ฉันอยากเป็น
เอาเมนูอะไรดี ระวังมั่วๆได้ไหม
ตอนนี้เขาต้องการเราต้องการไส้กรอกกับเปปเปอโรนีไส้กรอก
ไส้กรอกบัฟฟาโรนี
ไส้ ไส้กรอก pineapple อ่ะ
ไหนไส้กรอกอ่ะ
อันเนี้ยเห็นปะอันเนี้ยแฮม
ไส้กรอก
ไอเนื้อไอเนื้อ
โอเค ทำไมเธอไม่กดตรงนี้แล้วก็มันก็จะมา เอง
ถ้าเกิดว่าเราใส่มั่วๆได้ปะ
ไม่ใช่แล้วโค้งมันมาแล้ว เนี่ยบูม
ถ้าเกิดว่าเราใส่มั่วๆได้ปะ
ไม่
ไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อะ มันไม่ได้หรอก
อย่างนั้นก็โดนไล่ออกอะนะ
โอเคงั้นทำใหม่ เออ ใหม่ก่อน
มามามาทำ
มาเอา ซอสมะเขือเทศอ้าว เอากินยังไงอ่ะเนี่ย
ตอนนี้รอลูกค้าคนต่อไปอยู่
เอา
กินแล้วกัน
มะเขือเทศ
ฉันทำผิดฉันกินแล้วกันนะมันนี่
โอเค
โอเค
ทิ้งก็ได้นะ
เอาไปแวะก่อนเดี๋ยวฉันกินเดี๋ยวฉันต้องกินอันนี้ เพราะว่าฉันทำผิด
โอเครอด้านต่อไปมาแล้วต้องมีแกะด้วยต้องการอันนี้กับเพปเปอโรนี
น่ากิน
โอเคเจงเจง
ป๊อปปโรนี
เดี๋ยวเมื่อตอนกลางคืนเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนกันนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าอย่าลืมนะ พยายามใส่แมสนะเพราะว่าโรคมิมี่กำลังมานะทุกคน มินดี้มันไม่ใช่เรื่องตลกนะมันคือโรคมิมี่ของ2025นะรู้เปล่า
มันมีโรคตุ้มเมงด้วย
โรคตัวเม่งก็คือเหมือนมิมี่แหละแต่ว่าแบบ โตกว่ามิมี่อ่ะ
ตัวใหญ่กว่ามิมี่อย่างนั้นเหรอ
มันก็คือโรคมิมี่แหละแต่แบบโตฉลาดกว่า
แบบเทพกว่า
เออเหรอ
กีก็ชัดกว่า
อย่าลืมนะไข้หวัดใหญ่มิมี่อันตรายนะ
อ้าว
โอเคทุกคนกลับบ้านกันเร็ว
เรามานั่งขอทำพิซซ่าก่อน
อย่างนี้แล้วกัน
อ๋อไม่เห็นได้เงินเลยอ่ะ
ไหนเงินเราอะอ๋อมันจะได้เงินอยู่แล้ว ตอนมันทำเสร็จ
เราทำเสร็จ
อ๋ออันนี้เอาน้ำจากร้านพิซซ่ารัวๆ
เธอไล่ออกเธอออกดิเธอออกดิ เธอกดกากบาทสิมินดี้ กดกากบาทเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เงินอ่ะ เดี๋ยว โอเคทุกคนกลับบ้านกันไปได้แล้ว วันแรกของทำงานดีแล้วทุกคนไปออก
เราจะซื้อละ
ทีนี้หยุดเป็นเชฟดีเพราะเราจะกลับบ้านแล้วไปเลยไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นคือแล้ว สัตว์เลี้ยงเธอไม่เอาไปเหรอมันดี
อ๋อเดี๋ยวเอาไป